สิวเป็นปัญหาโรคผิวหนังที่พบบ่อยในวัยรุ่นหนุ่มสาว แต่เมื่ออายุมากขึ้น สิวก็จะค่อยๆลดลงไป ต้นเหตุของการเกิดสิวที่ทำให้วิตกกังวลนั้น สาเหตุหลักเกิดจากร่างกายผลิตน้ำมันที่ชั้นผิวหนังมากเกินไปทำให้เซลล์ผิวหนังที่ตายแล้วในรูขุมขนอุดตัน หรือเกิดการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนในร่างกาย อีกสาเหตุหนึ่งก็คืออาหาร การรับประทานอาหารบางชนิดที่ส่งผลให้ระดับน้ำตาลในเลือดเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ร่างกายหลั่งฮอร์โมนอินซูลินออกมามาก ทำให้ต่อมไขมันผลิตน้ำมันมาก จนเสี่ยงต่อการเกิดสิวมากขึ้นตามไปด้วย อาหารที่เป็นตัวกระตุ้นการก่อให้เกิดสิว เช่น อาหารที่มีส่วนผสมของนม เช่น นมข้น ชีส โยเกิร์ต ไอศครีม เค้ก เนื่องจากนมเป็นอาหารที่ย่อยยาก เมื่อรับประทานเข้าไป ทำให้เกิดการหมักหมมในกระเพาะ และอาหารที่มีรสหวานจัด เป็นอาหารหลักของยีสต์ และทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมน ทำให้กระตุ้นการเกิดสิวเพิ่มมากขึ้น อาหารที่มีไขมันสูง เช่น ของทอดต่างๆ มีผลต่อการกระตุ้นการทำงานของต่อมไขมัน ทำให้ผิวมัน ก็ยิ่งกระตุ้นให้เกิดสิวได้ง่าย นอกจากอาหารที่กระตุ้นสิวแล้ว ก็ยังมีอาหารที่บำรุงผิว ช่วยป้องกันสิวได้ด้วยเช่นกัน ชาเขียว สารโพลีฟีนอลในชาเขียวอาจช่วยลดการอักเสบ และลดการผลิตไขมันในผิวหนังได้ ขมิ้นมีสรรพคุณช่วยต้านการอักเสบ ช่วยคุมน้ำตาลในเลือด และยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรียที่ก่อให้เกิดสิวได้ อาหารที่มีวิตามิน A D E และสังกะสี เช่น ถั่ว ธัญพืชต่างๆ ผักโขม แครอท มะละกอ วิตามินและแร่ธาตุเหล่านี้มีความสำคัญต่อสุขภาพผิวและระบบภูมิคุ้มกันในร่างกาย ทั้งยังอาจช่วยป้องกันการเกิดสิวได้ สำหรับการป้องกันให้ห่างไกลสิว ให้ทำความสะอาดร่างกายและใบหน้าทุกวัน วันละสองครั้ง ยกเว้นช่วงที่มีการเสียเหงื่อมาก หรือร่างกายได้รับสิ่งสกปรกหมักหมม ให้ทำความสะอาดบ่อยครั้ง พักผ่อนให้เพียงพอ ออกกำลังกาย และทำจิตใจให้ผ่อนคลาย อย่าเครียด เพราะความเครียดก็เป็นสาเหตุหนึ่งของการเกิดสิวเช่นกัน ปัจจุบันการรักษาสิวมีทั้งแบบทายาเฉพาะจุด และแบบรับประทานยา แต่จะเลือกใช้วิธีแบบใดขึ้นอยู่กับความรุนแรงของสิวขนาดนั้น สามารถปรึกษาแพทย์เพื่อขอคำแนะนำในการรักษาได้ครับ ผู้ที่สนใจสอบถามปัญหาเกี่ยวกับโรคผิวหนัง ติดต่อคลินิกผิวหนัง โรงพยาบาลธนบุรี โทร หนึ่งหกสี่ห้า กด หนึ่ง นะครับ